ส่วนเรื่องของโควิด -19 ค่ะวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยยังถือว่าสูงนะคะแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มก็คือลดลงต่อเนื่องแต่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยวันนี้ก็ยังคงสูงนะคะสถานการณ์โควิดของไทยวันนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ
ค่ะ
30 ของโลกมีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ที่ 16,536 คนมาจากระบบเฝ้าระวัง 13,894 คนและการตรวจเชิงรุกอีก 2,306 คนและมีผลตรวจ ATK เป็นบวกอีก 2,670 คนค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 264 คนและวันนี้กทม.มีผู้เสียชีวิตสูงถึง 111 คนรองลงมาคือปทุมธานี 18 คน สมุทรสาคร 17 คน สมุทรปราการ 16 คนผู้ป่วยรักษาอยู่วันนี้ลดลงเหลือ 177,702 คนอยู่ในโรงพยาบาลลดลงเหลือ 15,573 คนซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันที่ผู้หายกลับบ้านป่วยสูงกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่มีกลับบ้าน 20,927 คนและวันนี้มีเพียงกทม.ที่พบผู้ติดเชื้อหลักพันนะคะแต่ว่าก็ลดลงมาต่ำกว่า 4,000 คนอยู่ที่ 3,821 คนค่ะในภาพรวมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 8 ที่ยอดผู้ติดเชื้อต่ำกว่า 20,000 คนคือเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมเป็นต้นมาทางนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดที่มีแนวโน้มลดลงค่ะส่งผลทำให้อัตราครองเตียงผู้ติดเชื้อสีเหลืองและเขียวในพื้นที่กทม.กับปริมณฑลเริ่มผ่อนคลายส่วนตัวเลขฉีดวัคซีนโควิดขณะนี้ฉีดไปแล้ว 30 ล้านโดสพร้อมกับมีมติให้กรมควบคุมโรคพิจารณาถึงแผนการฉีดวัคซีนในกลุ่มบุคคลทั่วไปและการกระตุ้นเข็ม 3 ตามที่เสนอนะคะซึ่งทางอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกด้วยว่าทางอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการให้วัคซีนโควิด -19 มีมติให้เริ่มฉีดเข็ม 3 แก่บุคคลทั่วไปซึ่งมีประมาณ 3 ล้านคนในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ส่วนจะเป็นวัคซีนใดอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์วัคซีนที่มีในขณะนั้นค่ะขณะที่สสฝ่ายค้านคุณสุทินคลังแสงจากเพื่อไทยบอกว่ารู้สึกสงสัยในตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตที่ลดลงอย่างผิดสังเกตซึ่งไม่น่าจะสอดคล้องกับความเป็นจริงเกรงรัฐบาลจะอำพรางสถานการณ์ให้ดูดีเพื่อลดน้ำหนักการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านและเอาตัวเองให้รอดเท่านั้นค่ะ